บทสวดขอขมากรรมขออโหสิกรรมใจสงบเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตบทสวดนี้เป็นของสมเด็จพระพุทธาจยา์สำหรับคนที่พบอุปสรรคหรือต้องการขอขมาลาโทษเจ้ากรรมนายเวรสามารถใช้บทสวดนี้ได้โดยระบุชื่อของคนที่เราอยากขอขมาลงไปได้เลยกายกรรมมังวัจีกรรมมัง มโนกรรมมังสันจิจะกรรมมังอาสันจิจะกรรมมังขมันตุเมอโหสิกรรม,มัพระวะตุเมกรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวัจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพระเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใดโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวททั้งหลายจงโปรโดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำกับข้าพเจ้าก็าตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธทเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อการตลอดไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคนาญาติผู้มีอุปกุณของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเขีนใจความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้ยอย่าได้มีขอได้มีความสุขสวัสดีมีชัย สเสนียจันไรและอุปัตถวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปนึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จเทิน